กราบสบายดีสวัสดีจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวต้อมสาวจ่อยนะพี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยก็จะไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยจะไปหาเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกนะพี่น้องไป ตอนนี้สาวจ่อยก็จะออกเดินทางนะพี่น้องเนาะจะออกเดินทางว่าไปหาเห็ดแต่ก็ไปคนเดียวนะพี่น้อง ไปคนเดียว อยู่บ้านลูกอยู่บ้านนี่หมาน้อยเหรอกะอีลาอยู่บ้านหาแม่เด้อ ตอนนี้สาวจอยก็จะออกเดินทางไปหาเห็ดก่อนพี่น้อง แต่ก็สาวบ้านเพิ่นอะไปแต่เช้าพุ่นละแต่สาวจอยเมื่อคืนนี้ไปการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปการตั๊กแตนนะพี่น้องสาวจอยก็เลยนอนตื่นสวย อ่ะตอนนี้เราสิเดินทางไปหาเห็ดก่อนพี่น้อง ไป ไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ออกเดินทางไปหาเห็ดแต่สิจุยนะ อะไร จุยสบายดีนะแม่ เอาขึ้นมาละ บ่มีไปหาหยัง หาเก็บของ หาเห็ดนะพี่น้อง เดินทางออกจากบ้านนาดีเพื่อสิไปหาเห็ด ไปหาเห็ดปวกนะพี่น้องสาวบ้านเพิ่นว่าเห็ด มันก็มีเห็ดปวกนะ ไปหาเห็ดปวกแล้ว หลังจากที่ไปหาแล้วนะพี่น้อง เพิ่นก็สิไปขายอยู่ตลาด หรือว่าตลาดที่ปากทางนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องตอนนี้สาวจอยก็เดินทางไปหาเห็ดก่อนนะพี่น้อง อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังหาเห็ดนะพี่น้องมาฮอดป่าฮอดป่าฮอดดงละก็เห็นแต่ห้อยเขาเอาพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ห้อยเขาเอาแต่ตอนนี้สาวจอยกำลังหาเห็ดซอกเห็ดนะพี่น้อง มีแต่ห้อยเขาเอาพี่น้อง สิไปเลือยเอาจักดอกแล้วบ่น้อเนาะนี่แหละชีวิตประจำวันของชาวบ้านนะพี่น้องเพิ่นจะมาหาเห็ดหาฮอน โอ้ เลื้อยเฮาดอกเดียว คุณนะ ดอกเดียวเท่านั้นพี่น้องอ่ะมานมานมานได้แล้วดอกเดียวหนึ่งดอกแล้วเอาโศกมานเด้อโศกมานเด้อโศกมานเด้ออันนี้ก็เป็นดอกที่สองพี่น้องเป็นดอกที่สองเบิ่งการหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยอ่ะเขาก็ได้แล้วได้สองดอกสามดอกแล้วพี่น้องมานมานคอยเจอมุยใหญ่ท้อขอให้เจอมุยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินเพื่อสิได้เฮ็ดไปหาต่อพี่น้องขอให้โศกให้มานะท้อสาวจอยอะแต่ละปีว้ายพี่น้องนี่เราก็เจออีกแล้วนี่โอ้นี่พี่น้องได้แล้วจ้าถึงมันอาจจะบ่หลายนะพี่น้องก็โศกมานไปนำเด้อบ่ละดอกสองดอกก็เอาไปนี่นี่โอ้ยดอกก็พอสิได้ลายแน่ได้ลายแน่พี่น้องอืมเสียงกรอบกรอบเลยนะหาต่ออืมนี่พี่น้องนี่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 เขาก็ได้แล้วยังดอกอีกน้อยดอกจูมมันเนาะ สุกมานได้ เอาหาต่อหาต่อ สุกมานลำรวยได้ <coughs> ถ้าเราไปหาเห็ดพี่น้อง <laughs> เราก็จะมักนบนะจะมักนบเออโศกมานเด้อขอให้มันมานเด้อหากินหาอยู่หากินมันมานนะสัตว์ บ่ฮู้ว่าไผเป็นคือสาวจ้อยบ่ เราก็จะมาหาต่อ ใส่ โอ้อันนี้จะหากับปลาโลออก ยอดเดียว ขอสิทานให้ หลายๆเนาะ มาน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  มานได้มานได้หาหมูหาคูได้ หาหมูหาคูเลยได้ เบิ่งเคลียร์เบิ่งดีๆก่อนโอ้ ไม่เคลียร์กะ อืม นี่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 เห็นแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ได้เป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นดอกสองดอกบ่ละดอกสองดอกอะนะ นี่ หาเบิ่ง โอ้ยพี่น้อง เจอแล้วนี่ อ่ะ โอ้ยเพิ่นก็ยังน้อยๆเพิ่นเนาะ เพิ่นยังดอนดอกน้อยเพิ่นเนาะ ดอกงามๆเลย อ่ะ นี่ โอ้ยขอบมกขอบใจนะมันมานเด้อ พี่น้องเอ้ย นะ นี่ นะมาเบิ่งในกระยางครับพี่น้อง <laughs> ไอ้หาก็ได้น้อยนึง มาหาก่อน หาต่อหาต่อ ป้าแบบนี้นะนั่นเนี่ย นี่พี่น้อง เขาก็โศกมาแล้ว โศกมาโศกมา โศกมานเด้อโศกมานเด้อ โอ้ย สาวจอยจะบ่ได้ปากดังเนาะพี่น้องเพราะว่า ยานคนอื่นมาเอาน้ำหนนะ สาวจอยจะบ่ปากดังพี่น้องยานคนอื่นมาเอาน้ำ มาเฮาก็หาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเก่าเข้าหันล่านี่ก็เลย เรือเขาเอาพี่น้องเอ้ย เรือเขาเอามาคืนนี้ เอาพี่น้องตอนนี้สาวจ้อยกะ สิได้ไว้กลับแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า เมื่อยเลาะแล้วพี่น้องเอ้ยท้อละ เมื่อยเลาะแล้วหายากหาเย็นนะพี่น้อง คนที่เพิ่นได้นะพี่น้องเพิ่นเพิ่น คนที่เพิ่นได้อ่ะเพิ่นจะขึ้นกวน ผมพี่น้องขึ้นกวนขึ้นภูหน่วยนั่นแหละเพราะว่ามันจะเป็นดงเป็นป่าเป็นป่าใหญ่เนาะพี่น้องเป็นป่าต้นไม้ใหญ่ แล้วเห็ดปวกมันก็จะมักอยู่เนาะพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้สาวจ้อยกะ สิได้ เดินทางกลับพี่น้องหลังจากหาเห็ดเนาะก็พอได้แกงอยู่ ก็พอได้แกงก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องตอนนี้สาวจ้อยจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่จ้า เห็ดของเฮา บอละดอกสองดอกพี่น้องบอละดอกสองดอกเนาะ ก็งามค่ะแบบจังซี่เลยพี่น้องนี่ ถ้าว่าขายนี่ก็ได้อยู่ร้อยหนึ่งพี่น้องอันนี้ได้อยู่ร้อยหนึ่งถ้าเฮาขายเนาะ แต่สาวจ้อยก็ว่าบ่ขายพี่น้องเพราะว่ามันบ่แม่นว่าสิออกตลอดเลยเด้พี่น้องจะเป็นฤดูของมัน
ไว้พี่น้อง
จะเป็นฤดูของมันว่ามันออก ในเดือนนี้เดือนนี้นะพี่น้องก็แค่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันก็จะออกแค่สามวัน มันจะออกแค่สามวันอันนี้จะเป็นเห็ดธรรมชาตินะพี่น้องบ่ได้แม่นเห็ดปลูกแล้วก็บ่แม่นเห็ดแบบ เอาเสื้อมาเนาะพี่น้องบ่แม่นอันนี้เห็ดธรรมชาติเห็ดตามฤดูของมันอ่ะพี่น้องตอนนี้สาวจ้อยก็สิเดินห้างกลับเนาะพี่น้องเนาะไป นี่ก็เส้นทางที่ เราจะกลับพี่น้อง ไปคนเดียวจ้าไปคนเดียวเด้อ ไปหาเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกนะพี่น้อง เป็นราคาแห้ง เขาจะขายเป็นถาดอะถาดละร้อยถาดละร้อยพี่น้อง สาวบ้านเพิ่นป้าได้หลายแฮงเลยพี่น้องสาวบ้านเพิ่นจะขึ้นภูขึ้นผาเนาะ สบายดีอีกครั้งน้องพลอย
สบายดี
โอ้น้องพลอยขายหยัง
ขายเห็ดปวก
โอ้อันนี้ของน้องพลอยแม่นบ่
แม่น
<laughs> โอ้ย เป็นนะพี่น้องเห็ดปวกของเขา มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แล้วเจอให้แม่ให้ไปลำเซนค่ะสวดๆได้ เกือบตูดอะ
เจ้าจ้วย
ก็เจ็บจ้วยเลย
เราไปเปิดเลยบราบรามเตเต
เองก็พี่เปิดตะเบิ่นเบิ่นนะ มือบุกข้องจูดเลยกันเลยหากเอาบุเต็กเลยดอกตูดอะ
คงแม
มาพี่ดอกเบิ่ง ลายแห้งพี่น้องเต็มสลา กำลังฟังฝันเลย เออสมพอแล้วนะอันจ้ะ อันจ้ะ ก็ได้เข้าเหมือนไหน เข้าไปเข้าไปนี่เลย
ไพ่นี่ งูจัก
เริ่มเลยเต็กปันจุกปันจุกเอ็ด จุกมามากเอ๊ะ เอออันคาดก็มีอาจารย์ไงนะ
ตอนนั้น จิลองนี่เลยได้
จะเป็นสลาบ้านนาดีเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาซื้อก็มาได้เด้อยินดีต้อนรับแล้วก็เที่ยวชมตลาดบ้านนาดีพี่น้องจะมีหลายๆอันพันอย่างพี่น้องเอ้ย มาเลาะมาซื้อได้ยามนี้ก็จะเป็นยามฤดูเห็ดปวก ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ชาวบ้านเพิ่นออกมาขายเห็ดเนาะพี่น้องแต่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นถาดนะพี่น้องถาดละร้อยถ้าเป็นถุงนี่ก็ถุงละร้อยถ้าผู้ใดสนใจ เอฟ ซี พังไทยหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่กายมาทางถนนหมายเลขสิบสองก็แวะมาได้ บ้านนาดีเมืองมหาไสแขวงคำม่วนสามารถมาเบิ่งได้พี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเห็ดนี่จะออกสามวันนะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังออกเลยมาเบิ่งถาดงามแท้งามว่าพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกจุ่มๆมาเลาะมาชมได้พี่น้องมาเลือกได้ถาดละร้อยราคาเป็นกันเองเลยพี่น้อง อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็ได้เฮ็ดบักหลายๆแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สาวจ้อยซื้อเอาเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้สาวจ้อยซื้อเอาพี่น้อง ตะตึงตึง ฮัลโหลสบายดี เบอร์อะไรไหม
โอ้ได้หลายใช่ปะ
ได้ลายแท้คอยซื้อเอา
บ่เอาคิดว่าหา
<laughs> ไปจานเซนน่ะแต่ยะ นั่นแหละ สามสิบพันเออเงินหกสิบ
โอ้
นี่แหละสามพัน
โอ้ฮะสาวพัน
เออ
น่ะยังกันเด้
โอ้แบบนี้เป็นแต่ชื่ออยู่
อันนี้แหละเบิดนี้เนาะสามสิบพัน
เอาคิดว่าเจ้าได้ตัวนี้
บ่ค่อยได้ค่อยได้
บ่แม่น
อา
อยู่
อยู่พื้นนะ
จีนไปเลยเด้อไงเจียนึงกับหาบ้านนะ
ค่อยได้ซ้ำนี่แหละ
เอา
ดอกจูมจังซี่เลยเออ
เขาก็ระเบิดเกีย
อืมไป
ไปบ๊ายบายลูกบ๊าย
ไปแม่
เอาไป
บาย
บ๊ายบายลูก
ลูกบ๊ายบาย
โอ้ยแดดแดดโอ
ไปไทย
ไว้ไว้ไว้
้ยไปไป
ไปไปไป
ไปพี่น้องตอนนี้สาวจอยกัน เมื่อก่อนเมื่อล้างเฮ็ดกันนะพี่น้องพวกเราก็ได้หลายอยู่ นี่ซื้อเอาได้พี่น้องตัวนี้ซื้อเอาไว้เฮ็ดส้มนะพี่น้องเอาไว้เราถ่ายต่อมา นี่ในกระยางเขาก็เต็มกระยางพี่น้อง นะ ไป เด็กน้อยเพิ่นก็สิบเบ็ดโอ้ปลาตอดแล้วฮันไปอ่ะพี่น้องตอนนี้สาวจอยก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดปวกที่เฮาซื้อเอานะพี่น้องอันนี้เห็ดปวกที่เฮาซื้อเอานี่มาเบิ่งน้ำกระยางสาวจอยนะพี่น้องนี่ได้เต็มกระยางเลยพี่น้องตัวนี้เราเพิ่นเทมให้พี่น้องแต่ข้างล่างหันเป็นดอกจูมแต่สาวจอยหาเองแต่อันนี้เพิ่นเทมให้นะพี่น้องเนาะไปพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้อาบน้ำก่อนพี่น้องอาบน้ำแล้วก็สิมาล้างเห็ดแล้วก็สิมาอัปเดตการล้างเห็ดให้อ่ะพี่น้อง อี พี นี้ อี พี ที่สาวจอยไปหาเห็ดก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบายฤดูเห็ดปวก